สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับเนลลี่ขี่เช่นเคยเนาะเราก็มาต่อ part ที่สิบห้าเลยนะคะ เดี๋ยวเตรียมพร้อมแป๊บหนึ่งเนาะ ระเบิดสอง ธนูเรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรอีก โอเค ออกมาทางนี้ใช่ป่ะ เอ้าไปทางไหนเนี่ย เอ้าไม่ใช่ โอเค หยิบธนูราร่า ทำธนูระเบิดอีกดอกหนึ่ง โอเค เตรียมพร้อม ขึ้นไปเลย ลงอึ๊บ อุ๊ย เฮลี่มา โอเค พวกเราต้องทำที่นี่ต่อไป เราต้องการที่นี่เป็นที่ป้อม โอเค เข้าใจแล้ว โรเชอร์ ทุกอย่างโอเคไหม เข้าใจ โห พวกนี้อยู่เพียบเลยอะ เอาไงดี โอเค ขอสองตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาระเบิดไปกิน นี่ไงล่ะ เอายังไม่รู้เหรอ อ๋อ นั่นไง รู้แล้วว่ามาเรามานะ นี่แน่ ยัง ยัง เหลืออีกคนนึง จะหลบไปไหน ออกมา อุ้ย ธนู ไอ้นี่นานไม่ได้ต้องปล่อย นั่นไง โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมก่อน ใจเย็นอย่าพึ่ง มามา นี่แน่ เสร็จ ไปหาก่อนว่ามีอะไรบ้าง เจออะไรไหม เก็บให้หมด ยังมีอีกไหมเหรอ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เดี๋ยวก่อน โอเค ต่อเลย อุ้ยเจอกล่อง เดี๋ยวก่อน เก็บสมบัติ โหดนตรีอ่ะ ไอ้นี่มากเลย อุ้ยใครยิงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เปิดเสร็จก่อน อุ้ยใครยิงวะ อ๋อ นี่แน่ มาไม่บอกเลยนะ ทำอะไรลับหลังนี่ไม่ดีนะ โอเค ไปไหนต่อ ขึ้นข้างบนได้มะ ได้ดี โอเค ไปไหนอีก ตรงนู้นเป็นไม้ อ๋อ ข้างในนี่มีถ้ำเนาะ มันเจออะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่งเนาะ พวกเธอทำได้ดีมากเด็กๆ
Ihr macht große Fortschritte, Kinder.
ฉัน เชื่อว่าหนึ่ง ในพวกเธอต้อง
Ich glaube fest, einige von euch werden eines Tages passable Jäger.
เป็นนักล่าที่ ดีได้แน่ๆ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้น
Aber jetzt beginnen wir damit, die Spreu vom Weizen zu trennen.
เรียน กับการ แยก แกลบออกจากข้าวสารกันก่อน
Solange es hell ist, jagen wir heute Hirsche.
ระหว่างเวลาที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่
Ihr Fleisch, das Fell, Geweihe und sogar die Knochen erhalten uns alle am Leben.
มืด เราไป ล่ากวาง กัน เนื้อ พวกนี้จนถึงกระดูกและหนังของมัน
Respektiert das Wild, denn es ist Gott ebenso nah wie wir.
ช่วยให้เราอยู่รอดได้ เราต้องนับถือป่าแห่งนี้ และ
Findet Wild an
เอ่อ
Ruheorten, wo das Gras plattgedrückt ist,
พวกพระเจ้าที่เราเชื่อถือด้วย
oder bei Beerenbüschen, wo sie fressen.
เข้าไปใน ป่า ไปอย่าง เงียบๆแล้วรอให้มันหาผลไม้กิน
Tötet schnell, damit es keine Angst oder Schmerzen spürt.
แล้วจัดการฆ่าให้ เร็วที่สุด
Denkt daran, ich bewerte euch.
เพราะมันจะไม่รู้สึกเจ็บ
Und wer mir einen Hirsch bringt, wird am besten bewertet.
ต้องคิด เสมอว่าฉันได้พนันไว้ใครที่ล่ากวางมาได้คนนั้นจะได้รางวัล โอเค นี่คงเป็นครูสอนนะคะ การล่าสัตว์เพื่อชีวิตอยู่รอดนะคะ โอเค ไปไหนกันต่อ เรามาจากตรงนี้ใช่ไหม โอเค อ๋อ เดี๋ยวเราไปไอ้นี่ถ้ำแป๊บหนึ่งเนาะข้างใน หยิบไอ้นี่ โอเค จุดไฟ เฟี้ยง โอเค เข้าไปเลย โอ้โอ้โห เฮ้ย ไฟยังไม่ดับเลยเข้าไป อืม ไม่ดิ ขุด ได้ไหม โอเค ลงไปข้างล่าง เก็บให้หมด มีอะไร เห็ด โอเค ถังขยะ เห็ด โอเค ได้ละ ทำไอ้นี่ระเบิด โอเค เจออะไรอีกเนี่ย เราได้ ข่าว
Wir haben von der Ankunft des Propheten in Konstantinsinnige und Scharlatane angezogen.
การมาของโพเฟสที่คอนสแตนติโนเปิล แต่ว่าเราไม่แปลกใจเลย เพราะเมืองใหญ่ๆมันคงต้องมีคนเหลือเชื่อเข้ามาใน
Wir hörten von den wundersamen Taten des Propheten,
เมืองอยู่แล้ว
suchten ihn aber nicht auf.
เราเคยได้ยินตำนานที่เกี่ยวกับโพ
Doch dann hörten wir,
เฟสแต่เราไม่เคยเห็นกับตา
wie seine von reiner Wahrheit erfüllten Worte durch das Konstantinsforum hallten.
เลย พอได้ยินเรื่องที่เขาพูด กันทั่วเมือง แต่คนของพวกเรายังคง
Er behauptete,
ยอมรับว่า
nicht für Gott zu sprechen
เขา พูดเป็นเรื่อง
und dass kein Mensch dies könne.
จริงฉันต้องรู้เรื่องของโพเฟสให้มากกว่า
Seine Weisheit war offenkundig und niemand im Forum konnte leugnen, dass er die Wahrheit sprach.
นี้
Ich muss mehr über ihn erfahren. Ich muss ihm wieder zuhören.
ขูด ขูด นี่แน่ โทษนะ ต้องออกไปเนาะ ไปไหนต่อ เตรียมกระสุนพร้อม เดี๋ยวทำไอ้นี่ เต็มแล้วไปเลย โอเค เราต้องไปนู่นเนาะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ก่อน เฮ้ย โอเค ปีนขึ้นหลังคา เพราะไปตรงๆนี่น่ากลัวพวกนั้นจะเห็นนะคะ โอเค โหนเชือกลงไปข้างล่างเลย เอ้ย เห็นเปล่าวะ โอเค เจออะไรเนี่ย ตอนกลางคืน
Nachts kamen Sicherheitsleute.
พวกดูแลความ ปลอดภัยได้กลับมา
Ich wusste es.
ฉัน รู้
Den Typen vom Echo-Trupp umzubringen ging zu weit.
คนในกลุ่มถูกฆ่า มันได้มาไกล แล้ว
Hätte ich bleiben lassen sollen.
ฉันน่าจะปล่อยวางได้แล้ว
Ich konnte nicht anders.
แ ต่ จะให้ฉันทำยังไง
Verbliebene waren nicht genug.
มันไม่พอ ฉันต้องการมากกว่านี้
Ich brauchte irgendwie
ฉันต้อง
mehr.
คิดว่าบางทีแม้จะ ไม่มี
Ich wurde in den fensterlosen Raum gebracht.
หน้าต่างในห้องเลย แต่ฉันต้องการ ที่ที่หนึ่ง
Dachte, ich wäre tot.
ฉันคิดว่าฉันตาย แล้วและสเตนที
Dann war Gott,
น
nahm meinen Kopf in seine Hände.
ก็มาได้จับหัวแล้วยกขึ้น ยิ้มแล้วพูดว่าฉันเข้าใจนาย ฉันเคยเหมือน นายมาก่อน
Sagte, er verstehe mich,
ฉันเหมือนได้รับ พลัง
dass er mal war wie ich.
ให้อภัยทุกอย่าง
Ich habe gesündigt,
ฉันเหมือนปืนที่ไม่มีกระสุน
aber dass es Vergebung geben könne.
ฉันเหมือนคนตายแล้ว แล้วทรินิตี้ทำให้ฉันมีชีวิตชีวาอีกครั้ง
Ich war ein stumpfes Werkzeug, ungezügelt.
ฉันยังคง ยัง
Er sagte,
จะเป็นคนของเขา
ich könne erlöst werden,
ต่อไป
dass ich eine Gabe habe, die man nur formen müsse. Trinity könne mich zur Klinge schmieden, mir die Richtung weisen. Hätte fast geheult und ihm für Trinity, für Konstantin.
ก็คือพวกของ Trinity นะคะ คือยังคงศรัทธาใน Trinity กับ Constantine อยู่นะคะ พวกนี้โหดมาก อุ๊ย มาเจออะไรอะที่ไหน โอ้โห เยอะมากเลยอะ เต็มเลยอะ กี่คนวะเนี่ย ออกข้างบนนู่นนะคะ ที่เราจะต้องไป
Was hat er denn gesagt? Es ist nicht seine Entscheidung, aber er will uns beide weiterempfehlen.
เขาพูดว่ายังไงอะ
Dann gibt es
มันไม่ใช่ความผิดของเขาที่เขาจะตัดสินใจอย่างนั้น
irgend so eine Art Initiationszeremonie.
แล้วอะไรอะ
Mehr kann er nicht tun?
เราจะต้องทำ ไงต่อไปแล้วเราจะต้อง
Hör mal, einige dieser Leute waren seit Jahren dabei, bevor Trinity sie befördert hat.
ทำไงต่อไป ฟังนะ
Du musst Geduld haben.
คนพวกเนี้ย ยังไงก็ต้องมาแถว
Es geht um mehr als nur Leistung.
นี้ เธอต้องอดทน
Was? Erst kommt eine Art Eid und dann die Zeremonie. Er meinte, das finden wir bald heraus.
เดี๋ยวเราก็คงเจออะไรบางอย่างที่เราต้องการ โอเคนะคะ ก็คงคุยกันเรื่องที่ทำไมต้องมานั่งเฝ้าแถวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันใกล้สถานที่ที่เราจะ นี่ คือสงสัยอันนาจะอยู่แถวนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการ เอ้ย ไกลไป ลอร่า เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้ยิงไอ้นั่น อุ๊ย มาหันมาทางนี้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจัดการคนนี้ใช่ปะ แล้วไอ้พวกนั้นจะต้องเห็นแน่ๆ เดี๋ยวก่อน รอให้มาใกล้ๆก่อน นี่แหละ เอาตรงนี้แหละ อุ๊ย เฮ้ย บ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามา นี่ พวกนั้นไม่เห็นแล้วไป เอาไงดี ไอ้นั่นเดินลงมาพอดีวะโถเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมจัดการแบบเงียบๆก่อน พวกมันเยอะมากอะ เอาไงดี ขึ้นข้างบนนี่ดีกว่านะ นี่ เสร็จแล้ว ข้างบน ขอเอาคนนั้นก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง มันต้องเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างบนกัน โหไม่มีเลยข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น มันอยู่สองคนทำไงดีวะเนี่ย เอาพิษให้ดีกว่ามะหรือว่าระเบิดดี ระเบิดแล้วกัน นั่นไง เดี๋ยว ยิงถังนั่นเลย นี่แน่ โอ้ยยังอยู่ มันยังเห็นอีกเหรอหลบซะขนาดนี้ข้างบนอีก นี่แน่ ยังยังอยู่ โหมันไกลไปปะ นั่นไงยิงถังระเบิดเลยหมดเรียบร้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย กระโดดดีๆ เดี๋ยวเก็บให้หมด ที่ไหนอีก โอเคเลย โหดนตรีนี่มากเลยอะ เก็บ เอาจะเก็บไอ้นี่ การเก็บขวด ก็กด X นะ แต่ X ไม่ทำงาน <laughs> เอ้ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ยเราล่าจัดการ เดี๋ยวเก็บปั๊มโอเค อยู่ป้าใช้ปืนแล้วกันธนูแม่งไม่ทำงานนี่แน่ มา อยู่อีกไหมนั่นยัง โหจะเพี้ยงทำไมเนี่ย หลบก่อน นี่แน่ หมดยังวะเดี๋ยว นี่แน่ไม่ออกมาดีนักยังอยู่เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้โดนระเบิดไม่เห็นเป็นไรเลย โอเคเนาะ ไปต่อ ไอ้นี่นี่ระเบิดหมดเลยอะ โอเคเต็ม เก็บ ได้ยินเสียงอยู่อีกนะพวกนั้นอะ โอเคเนาะต่อเลย ไปไหนดีเอ่ยขึ้นข้างบนหรือเปล่า เจออะไรมั่ง มันเอากระสุนไม่ได้ทำไงดีโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนะเอาขึ้นไม่ได้บันไดก็มีไม่ไป โอเคเจออะไรอีกเนี่ย <coughs> ความป่วยบ้านี้มันกินร่างกายฉัน เหมือนถูกขู่ว่าให้ต้องตายแต่ฉันจะไม่ท้อถอยมันแล้วลุกขึ้นสู้ คิดเสมอว่าโครฟโรสได้ตายไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนแผนการใหม่ที่ฉันว่ามัน ล้มเหลวไปแล้ว ฉันเริ่มต้นใหม่กับ Trinity หลังจากได้ต่อสู้ด้วยกันมา แล้วรู้ว่าเราต้องช่วยเหลือกัน มันนานมาแล้ว ความป่วยของฉัน คอนสแตนทีนและฉันมีแต่เราเท่านั้น แล้วมันทำให้ฉันอยู่ในตอนนี้ มันทำให้ฉันทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำ แล้วครั้งนี้มันก็ไม่ต่างจากครั้งอื่นเลย มันก็คือเป็นอันนานะคะ พูดถึงเรื่องคอนสแตนทีนพี่ชายนะคะ
Zurück in die Gegenwart. Ich habe immer getan, was nötig war. Dieses Mal wird es nicht anders sein.
แหมชีใกล้จะตายอยู่แล้วนะคะ โอเคเนาะเราต้องไปที่ไหน อ๋อ ต้องไปนี่เลยนะ แล้วจะปีนขึ้นยังไงวะ โอเคมันไกลไปปะเนี่ย เอ้ย โอ้โห นั่นไงว่าแล้วเชียว ไกลจริงๆด้วย โอเคลอร่า ไปขวา กระโดด โอ้โห ขึ้นได้ไหม เออหือ โอเคเราไปต่อเลย เสร็จแล้ว ถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ ต้องขึ้นข้างบนนี้ก็เดี๋ยวเอารังนกแป๊บหนึ่ง ทำธนูเนาะ ไปไหน อุ้ยมีเสือด้วย ยิงดิเราล่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรด้วย เอ้า เฮ้ย มาหาเราแล้วหรือไปไหนวะ เดี๋ยว มา เอาวิ่งหนี เอาไปแล้วนี่หว่า โอเค เราไปข้างล่างได้ อ่า เจออะไรเนี่ย โอเค เอลิส และฉันต้องไปให้ถึงหมู่บ้าน ในที่ที่มี
Trinity sammelt sich immer noch in der alten Sowjetbasis.
หมีอยู่ Trinity รวบรวมพวก
Wir brechen in der tiefsten Nacht auf.
ในที่ที่ของ โซเวียตเก่า
Es ist ein Risiko, aber
เราต้องออกเดิน
uns steht ein Kampf bevor.
ทางตอนกลางคืน มันอันตรายมาก
Wir werden die Heilkräuter brauchen, die auf diesen Hügeln wachsen,
การต่อสู้รอเราอยู่ข้างหน้า เราต้องการเฮลี่ที่บินสูงกว่าโบสถ์นั่น
wenn wir überleben wollen.
ถ้าเราต้องการที่จะอยู่รอด ก็คือจะไปถึงหมู่บ้านที่นะคะ เรามาดูเนาะกองไฟมีอะไรบ้าง กองไฟมีอะไรก็มีอยู่แล้วล่ะกองไฟมันก็มีฟืนไง โอเคมาดูดิว่าเราเอาอะไร โอเค อัปเกรดของปืนกลนะคะ โอเคเอาอะไรดีวะ โอเคเอาแบบหลายลูกแล้วกัน เนาะ ต่ออีก โอเคมาเอาความสามารถ เอาอะไรนี่ เอาอะไรดี อันนี้อะไรอ่ะ คือพูดถึงแล้วเราล่าคนเดียวที่ต่อสู้กับ Trinity คิดว่าเกมนี้ไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะว่า Trinity ไม่ได้เป็นอะไรเลย เราไม่รู้เลยนะคะว่า Trinity นี่เป็นใครนะคะ เพียงแต่ว่าอันนากับเอ่อคอนสแตนตินเขาทำงานให้ Trinity อยู่นะ ก็คงจะมีภาคต่อนะ คิดว่านะคะ ภาคสี่หรือภาคห้าขึ้นไปเรื่อยๆนะ ของเอ่อ ลอร่าของเรานะ รู้สึกจะจบยากนะเกมนี้ ใครมีตังก็ซื้อต่อไปเนาะ โอ้โห ขึ้นไปข้างบนได้ไหม ได้ไหม ไม่เอาเมื่อกี้กลัวเสือ ไม่กล้าลงไป เดี๋ยวโดนกัด โอเค ดูว่ามีอะไร โอ้ย อุ้ยมีคนข้างบนด้วย โอเค เอาลงมาดิ นี่แน่ยิงตรงเป้าเลย มา ลงมา เอาให้เสือเอาไปซะ เราไปไหนต่อ ไปข้างบนได้ไหม รู้สึกจะไกลไปเน้น ไม่ แล้วบนนู้นมีอะไรลงไปข้างล่างดีกว่า เอ้ย ขาเกือบหัก เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่ง เสือไปไหนวะเมื่อกี้ อย่ามาตอนนี้นะ เพราะว่า ไม่มีอะไรสู้เสือได้ นี่ถ้ามาแล้วตายเลยนะเนี่ย โอเค เราล่า เราขึ้นไปข้างบนนู่นดีกว่า ไปดูนะคะว่ามีอะไร เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ นี่เนื้อกวางที่เสือเอามาเมื่อกี้เนาะ อย่ามานะ ไม่เอา โอเค ไปต่อเลย อ๊บ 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 โอเค เจออะไรอ่ะ
Eine dünne, geriffelte und zerbrochene Pfeilspitze.
อ๋อเป็นมีดหินนะคะ ที่ใช้จาก
Kommt mir bekannt vor.
หินมาแกะสลักนั่นเอง โอเค เราไปต่อเลย กระโดด เอ้ย จะกระโดดเดี๋ยวก่อนเก็บฟืนแป๊บหนึ่ง อุ้ย ตรงฝั่งนู้นมีอะไรอ่ะ เอ้ย โหนไปนี่ไง เจอแล้ว สมบัติ ไปต่ออีก โอ้โห ไกลไปปะเนี่ย ทำไงดีวะ เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย ได้แล้ว โอเค ไปซ้ายมือ jumping โอเค ขึ้นไป เอ้ย เราว่า พลังแขนเพิ่มขึ้นมาทันที โอเค ขึ้นไปต่อ โอเค เจอสมบัติ โอเค ไปไหนต่ออีก โอ้โห ต้อง โอ้โห ไกลมากเลยเนี่ย โอเค เตรียมตัวแป๊บ เอ้ย เรียบร้อย ดีนะที่ได้ เอ่อ อะไรมา skill ที่ใช้เชือกไอ้นี่เนาะ โอเค เจออะไรอีก โอเค
Ich trage einfache Kleidung.
เดือน หนึ่งแล้วที่ฉันได้ไปที่ฟอ รัมเพื่อที่จะ
Für den Sohn eines großen Hauses wäre es ungebührlich, hier gesehen zu werden.
ฟังจากโพเฟส ฉันใส่เสื้อผ้า เรียบง่ายๆ
Es gibt Gerüchte, dass die Patrizier und die Kirche des Westens
เพื่อที่จะ เป็น เกียรติแก่โบสถ์นี้
den Propheten zum Schweigen bringen wollen.
ฉันได้ฟังเรื่อง ราว ของบาทหลวง
Ich kann nur zuhören und die Worte des großen Mannes wiedergeben.
โบสถ์ในที่ทางเหนือ เพราะโพเฟสต้องการให้คนพวกนี้ เก็บเป็นความลับ
Kein Mensch hat je die Wahrheit über Gott gesagt,
ฉันแค่ ได้ยินเท่านั้น
da kein Mensch sie kennen kann.
ว่าคำ พูดพวกนั้นมีพลังแค่ไหน ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องจริงเลยที่เกี่ยวกับพระเจ้าเพราะไม่มีใครเคยเห็น
Das Herz eines Bauern oder Soldaten ist von heiligerer Natur als die Herzen von Fürsten und Kaisern.
หัวใจ ของทุกคน ส่วน มากไม่ว่าทหารหรือ
Wir alle werden von jenen getäuscht, die vorgeben,
ชาวไร่ ที่นี่ ตามธรรมชาติของพวกเขาเชื่อว่า
im Namen des Schöpfers zu sprechen.
พวกเขาจะ
Kein Mensch spricht für ihn,
ไม่คุยเรื่อง นี้ที่เกี่ยว
da seine Stimme der Himmel,
กับโพเฟสเลย
das Wasser und der Lauf der Welt ist.
โอเค ก็คือโพเฟสได้ผ่านเข้าไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นพระเจ้าว่า เอ่อ คุยอะไรทุกคนก็เชื่อฟังนะคะ ไม่มีการ เอ่อ หักหลังหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือก็มีความสามารถส่วนตัวนะ พูดถึง โอเค เอ้ย เราละ รอดป่ะ โอ้ย รอด โอ้โห เกือบแน่ โอเค ขึ้นไปต่อ รู้สึกจะขึ้นยากจังเลยนะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย มันไกลไปเปล่าเนี่ย โอ้โห เอ้ย โหน ถึงแล้ว นี่ไง โอเค ไปไหนต่อ เจออะไรอีก เก็บสมบัติเราล่ะ อย่าบอกนะ ไปไหนวะ อ๋อ เราต้องไปนู่นนะ แต่ โอ้ย ยิงนก โอ้โห ข้างบนอีกสองคน เอาไอ้นั่นโดด อ๋อ อยู่ข้างล่างนั่นเอง อ๋อ ทำไงดีวะ จัดการข้างบนก่อนละกัน headshot ไปกิน ขอคนข้างล่าง เอ้า อยู่ไหน ได้ป่ะ อย่าเดินดี อยู่เฉย โอเค แสดงว่าเห็นเพื่อนโดนยิงนะ ถึงหลบ headshot นี่ โอเค ไปกันเลยลอร่า เรียบร้อย จัดการสองหน่อละ เอ้ย โอ้โห เสียวจริงๆ กลัวล่วงไม่ใช่อะไรอ่ะ ล่วงแล้วก็เล่นใหม่ดิ ไม่เห็นจะยาก เป็นแค่เกมเองเนาะ เอ้ย กระโดด เรียบร้อย สมบัติ โอเค jumping โอ้โห เรียบร้อยนะคะ เก่งจริงๆ ของเรา โอเค ไปซ้าย ซ้ายเรื่อยๆ แล้วก็ซ้ายอีก ขึ้นแล้ว โอเค เก็บไม้ ไปไหนต่ออีกเนี่ย เก็บให้หมดลอร่า โอเค ต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ ใช่ไหม หรือว่าไปฝั่งนู้น เราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า เพราะถ้าขึ้นก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไอ้นั่นมันตายไปแล้ว อีโห นี่ไง ถึงแล้ว โอเค เราต้องไปต่ออีก เอ้ย ไหวไหมเรา อุ้ย มันพัง โอ้โห เฮ้ย ดีนะไม่กระโดดไป โอเค ขึ้น เรียบร้อย โอเค ไปต่ออีก โอ้โห แรงเยอะจริงๆ เอ้ย กระโดด เอ้ย ขึ้นไปอีก โอเค เราไปขวา เออ โอเค ขึ้นไปอีก เรียบร้อย ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคนะคะ ไปไหนต่อ ตรงไปนู่นเนาะ แล้วก็ต้องโหนไม้ใช่ไหม เราต้องหาทางที่จะไปเจอกับเอ่ออันนานะคะ เอ้ย เออ หืม เรียบร้อย ถึงไหนละ โอเค โอเคนะคะ ต้องขอจบ part นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ